จะเป็นยังไงเมื่อคุณป้าได้ไปเที่ยวเกาหลีใต้ตามซีรีส์เรื่องโปรดทว่าด้วยความเด๋อดาเลยพลัดหลงกับคณะทัวร์แถมไปเพียงคนเดียวเพราะลูกชายดันติดธุระพอดี ภารกิจผจญภัยต่างแดนจึงเริ่มต้นขึ้น สวัสดีครับวันนี้จะมาสปอยหนังดราม่าผจญภัย เรื่อง Ajoomma คุณป้าสรังเฮ หนังปี 2022 นำแสดงโดยคังฮยองซอก จองดงฮวาน และฮองฮุยฟาง หนังเริ่มต้นที่หญิงสาววัยกลางคนชาวสิงคโปร์ชื่อลิมกำลังเต้นออกกำลังกายกับเหล่าเพื่อนๆอย่างสนุกสนานด้วยเพลง Woman Generation ซึ่งพอเต้นจบเพื่อนๆก็ชื่นชมที่เธอเต้นเก่ง ถึงขนาดครูสอนเต้นยังเอ่ยปากชม แต่เธอก็ถ่อมตัวว่าถ้าเต้นเก่งจริงป่านนี้คงไม่มาเรียนด้วยหรอก ก่อนขอตัวไปซื้อของเพื่อเตรียมไปเกาหลีกับลูกชาย แม้ว่าจะเหลือเวลาอีกกว่า2 อาทิตย์ก็ตามหลังลิมไปเลือกซื้อเสื้อผ้าของกินและดอกไม้ก็กลับบ้านมาจัดเตรียมข้าวของทำความสะอาดบ้านแล้วก็มานั่งดูซีรีส์เกาหลีเรื่องโปรดซึ่งก็กำลังสนุกเพราะพระเอกได้รับรูปถ่ายมาใบหนึ่งจากคนรู้จักจึงไปถามเรื่องนี้กับย่าจนรู้เด็กในภาพก็คือเขาส่วนคนที่อุ้มเขาอยู่ก็คือแม่และบ้านในภาพนั้นก็คือบ้านหลังเก่าก่อนที่ย่าจะพาหลานจากมาซึ่งขณะหนังกำลังถึงช่วงไคลแม็กซ์ลูกชายก็กลับมาถึงบ้านพอดี เมื่อลิมหาอะไรให้ลูกชายทานเขาก็ได้โอกาสบอกต้องไปสัมภาษณ์งานใหม่ที่อเมริกาทำให้เธออึ้งเล็กน้อยลูกที่รู้เธอไม่สบายใจจึงพูดเสริมจะได้เงินเดือนมากกว่าเดิมแถมที่นั่นบรรยากาศก็ดีแต่ด้วยที่เธอไม่อยากให้ไปเพราะไม่อยากอยู่คนเดียวเลยเผลอแซวบรรยากาศที่นี่ก็ดีเหมือนกันก่อนวานเขาเปลี่ยนหลอดไฟให้หน่อยซึ่งเขาก็รับปากว่าจะทำให้ครับด้านลิมขณะออกไปเลือกซื้อของก็ถูกใจเสื้อโค้ทตัวหนึ่งเพราะพระเอกในซีรีส์ที่ชอบเป็นพรีเซนเตอร์แต่ก็ต้องพบของหมดสต็อกไปแล้วทำให้เธอเสียดายจากนั้นก็พาลูกชายไปไหว้พระเพื่อให้พระคุ้มครองและสามีที่เสียไปช่วยเหลือทุกเรื่องของลูกชายด้วยขณะลิมจัดเก็บเสื้อผ้าลงกระเป๋าลูกชายที่ทำหน้าเครียดก็เดินมาบอกต้องไปสัมภาษณ์เร็วกว่าเดิมซึ่งหมายถึงทริปไปเกาหลีครั้งนี้ต้องขอยกเลิกทำให้เธอไม่พอใจเพราะวางแผนไว้ตั้งนานแล้วแต่เขาก็แย้งว่างานนี้สำคัญจริงๆสุดท้ายเธอจึงต้องออไปตามนั้นแม้จะอยากไปเที่ยวเกาหลีใต้มากก็ตามด้านลิมเธอมาเต้นออกกำลังกายด้วยสีหน้าเซ็งๆซึ่งพอเต้นเสร็จเธอก็ถามกับเพื่อนๆมีใครอยากไปเที่ยวด้วยกันไหมซึ่งเพื่อนแต่ละคนก็ไม่ว่างเลยเพราะเธอไปเที่ยวช่วงตรุษจีนเพื่อนๆเลยชวนเธอมาบ้านเพื่อดูซีรีส์เกาหลีด้วยกันแต่ขณะเธอกำลังเปลี่ยนใจก็ได้ยินเพื่อนพูดถึงฉากพระนางจูบกันท่ามกลางหิมะก็รู้สึกอยากไปเกาหลีเหมือนเดิมขณะลิมเดินกลับบ้านก็เห็นลูกชายคุยกับเพื่อนผู้ชายอยู่บนรถแล้วยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ แล้วภาพก็ตัดมาที่ลิมช่วยลูกชายจัดเก็บข้าวของลงกระเป๋าเพราะถึงวันออกเดินทางโดยไม่ลืมย้ำกับลูกชายถ้าถึงที่นั่นเมื่อไรให้โทรมาหาแล้วอย่าลืมเช็คพาสปอร์ตด้วย วันต่อมาโทรทัศน์ใหม่ที่ลิมสั่งซื้อก็มาส่ง ซึ่งก็ทันได้ดูตอนใหม่ของซีรีส์เรื่องโปรดพอดี ที่นางเอกสนับสนุนให้พระเอกไปตามหาแม่ทำให้ลิมซาบซึ้งมาก หลังลิมซ่อมไฟในครัวเอง เสียงโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้น ซึ่งพอเธอรับสายก็พบเป็นบริษัททัวร์โทรมาบอก ถ้ายกเลิกทัวร์บริษัทจะไม่คืนเงินให้ ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขก่อนจองทำให้เธอตกใจ แล้วโดยที่อยากไปเที่ยวเกาหลีเหมือนที่พระเอกออกเดินทางตามหาแม่ ก็บอกเดี๋ยวโทรกลับ จากนั้นก็โทรไปปรึกษาลูกชาย แต่พอรู้ลูกนอนอยู่ก็รีบวางสายเพราะไม่อยากรบกวน รุ่งขึ้น ในที่สุดลิมก็ตัดสินใจไปเที่ยวเกาหลีใต้ด้วยตัวคนเดียว ส่วนกรุ๊ปทัวร์ที่รอเธอก็เริ่มไม่พอใจ ไกด์หนุ่มเลยบอกให้รุ่นน้องที่เป็นไกด์สาว พาลูกทัวร์ไปขึ้นรถบัสก่อนที่ทุกคนจะอารมณ์เสียไปมากกว่านี้ ส่วนตนจะอยู่รอลิมเอง ซึ่งทีแรกไกด์สาวก็จะไม่ไป แต่พอโดนลูกทัวร์บ่นก็ยินยอม หลังลิมกรอกแบบฟอร์มคนเข้าเมืองเสร็จก็รีบไปที่จุดนัดพบ ส่วนไกด์หนุ่มขณะโดนท่านประธานบ่นที่ทำงานผิดพลาด ก็หันไปเห็นลิมเข้าพอดี จึงรีบพาเธอไปที่รถบัสทำให้เธองุนงง เขาเลยแนะนำตัวเองว่าชื่อควอนอู เป็นไกด์ของทริปนี้ ก่อนพาเธอนั่งรถเข็นแล้วรีบเข็นไปที่รถบัสครับ เมื่อลิมได้ขึ้นรถบัส ลูกทัวร์ก็มองหน้าเธอด้วยความโมโห เพราะทุกคนต้องรอเธอที่มาสายเพียงคนเดียว ส่วนเธอก็สงสัยขึ้นมาถูกทัวร์ใช่ไหม ควอนอูเลยอธิบาย ทั้งสองทัวร์อยู่บริษัทเดียวกัน และด้วยที่คนมาน้อยจึงยุบทั้งสองทัวร์เข้าด้วยกัน ก่อนเปลี่ยนเป็นหันไปทักทายทุกคน และต้อนรับสู่ทัวร์ความลับของดวงดาว 5 วัน 4 คืน ด้านกวนอู เขาแนะนำทีมงานประกอบไปด้วยตัวเอง ไกด์สาวและคนขับรถกับทุกคน ซึ่งก็เผลอบ่นว่าเหนื่อย เลยต้องรีบแก้ตัว ดีที่ลูกทัวร์ไม่มีใครฟังภาษาเกาหลีออก หลังทัวร์พาทุกคนแวะชมจุดท่องเที่ยว และชมความสวยงามของเมือง ก็พาทุกคนมาทานข้าว ซึ่งขณะควอนอู ไกด์สาวและคนขับรถทานข้าวโต๊ะเดียวกันอยู่นั้น ก็มีคนโทรมาหาเขาไม่หยุด แต่เขาก็ไม่รับสายโดยอ้างเป็นพวกสแปม สักพักไกด์สาวก็ขอตัวกลับบ้านเนื่องจากดึกมากแล้ว โดยไม่ลืมบอกทางบริษัทเปลี่ยนโรงแรมเข้าพักในคืนนี้ คนขับรถที่เห็นควอนอูทำหน้างงๆเลยอธิบาย โรงแรมน่าจะกำลังปิดปรับปรุงอยู่ แล้วพอเห็นควอนอูเหมือนจะเพิ่งรู้เรื่องก็มองแปลกๆ เขาเลยแก้ตัวว่ารู้เรื่องนี้มาตั้งนานแล้วครับ ด้านลิม เธอนั่งทานข้าวโต๊ะเดียวกับแม่ลูกชาวจีนคู่หนึ่ง ซึ่งแม่ก็พยายามชวนเธอดื่ม แม้จะโดนลูกห้าม เธอที่ดื่มไม่เก่งเลยดื่มพอเป็นพิธีทว่าพอเริ่มเมาก็เล่าเรื่องลูกชายให้ฟังว่าเป็นคนไม่ค่อยพูด หัวรั้นยังไม่ได้แต่งงาน และเธอก็ยังหวัง ถ้าลูกชายสัมภาษณ์เสร็จไวเขาอาจตามมาเที่ยวด้วย แม่ลูกรู้อย่างนั้นก็ชื่นชมที่เธอกล้ามาเที่ยวคนเดียว หลังทุกคนทานข้าวเสร็จ ขวัญอูก็มาดูแลลิมพร้อมเมาจนแทบเดินไม่ไหว ซึ่งเธอก็บอกว่าตัวเองไม่เมาและห้ามเขาบอกเรื่องนี้กับลูกชายเธอเด็ดขาดเขาที่ได้ยินเลยแซวถ้าลูกชายรู้อาจบินมาดูแลเธอก็เป็นได้เธอที่ได้ยินเลยบ่นด้วยความน้อยใจต่อให้ลูกชายของเธอรู้ก็คงไม่มาก่อนถึงโรงแรม 45 นาทีควานอูก็บอกกับทุกคนจะมีแวะพักจากนั้นก็ไปบอกสถานที่กับคนขับรถ ซึ่งพอคนขับรถขับรถมาถึงจุดแวะพักควานอูก็บอกกับลูกทัวร์จะพักที่นี่กัน10 นาทีด้านควานอูเขาลงจากรถแล้วเดินไปยังอพาร์ตเมนต์ข้างๆโดยนำของขวัญที่ได้จากคนขับรถไปด้วยจากนั้นก็นำเงินใส่ซองแล้วไปเคาะประตูห้องห้องหนึ่งสักพักก็มีหญิงวัยกลางคนมาเปิดแต่พอหล่อนเห็นหน้าเขาก็จะปิดประตูทันทีเขาจึงต้องรีบบอกหล่อนหรือแม่ยายว่าขอคุยกับภรรยาหรือลูกสาวหน่อยแต่แม่ยายก็ไม่ให้พร้อมย้ำห้ามมาที่นี่อีกเด็ดขาดก่อนจะเข้าห้องไปนั่นจึงทำให้เขารู้สึกแย่มากส่วนลิมขณะกำลังหลับอยู่บนรถลูกชายก็โทรมาบอกเขาไม่ได้งานเธอที่ฟังไม่ค่อยได้ยินเพราะสัญญาณอ่อนเลยเดินลงจากรถส่วนควอนอูเขาเดินกลับมาที่รถบัสด้วยอารมณ์เซ็งๆดังนั้นเลยนำของขวัญไปมอบให้กับรปภ.ก่อนไปไล่ลูกทัวร์ให้ขึ้นรถเพราะจะออกเดินทางไปโรงแรมกันแล้ว ขณะลิมพูดปลอบลูกชายที่ไม่ได้งานเมื่อหันมาอีกทีก็พบรถทัวร์ออกไปแล้วทำให้เธอตกใจจึงรีบวิ่งตามแต่ก็ไม่ทันทำให้เธอตกใจมากแถมโทรศัพท์ที่หลุดมือก็ดันโดนรถเหยียบพังอีกเมื่อลิมไม่รู้จะทำยังไงต่อดีก็กวาดสายตาไปเจอรปภ.เข้าดังนั้นเธอเลยวานเขาให้ช่วยโทรติดต่อโรงแรมที่จะไปพักแต่ก็ไม่มีคนรับสายรปภ.วัยชราชื่อจองซูจึงถามเธอมีเบอร์ไหนให้ติดต่ออีกไหมทว่าก็คุยกันไม่รู้เรื่องเพราะเขาคุยภาษาเกาหลีแต่เธอคุยภาษาจีนสุดท้ายเลยพยายามอธิบายให้เธอรอว่าอีกเดี๋ยวคณะทัวร์คงจะมารับหลังลิมยืนรออยู่นานแต่คณะทัวร์ไม่กลับมารับสักทีจองซูที่สงสารเลยให้เธอมานั่งพักในห้องเพราะอากาศหนาวสักพักเพื่อนร่วมงานก็โผล่มาเขาจึงถามเพื่อนว่าพอจะพูดภาษาจีนได้ไหม ซึ่งพอรู้ว่าเพื่อนร่วมงานพูดได้ก็ดีใจเลยให้ไปคุยกับลิมแต่เพื่อนร่วมงานก็พูดได้แค่คำว่าสวัสดีทำให้จองซูโมโหเพราะแค่นี้ใครๆก็พูดได้ทันใดนั้นจองซูก็นึกอะไรขึ้นมาได้ว่าก่อนหน้านี้ไกด์หนุ่มหรือควอนอูมาหาแม่ยายก็โทรไปหาแม่ยายเพื่อขอเบอร์ของควอนอูซึ่งทีแรกแม่ยายก็คุยดีๆแต่พอรู้ว่าควอนอูทิ้งลูกทัวร์ไว้ก็โมโหพร้อมกับตัดสายทิ้งด้านจองซูเมื่อเห็นว่าดึกมากแล้วอีกอย่างโรงแรมที่ลิมพักก็ห่างจากบ้านตัวเองไม่ไกลดังนั้นจึงอาสาจะไปส่งเธอที่นั่นทว่าก็ต้องอธิบายกันจนเมื่อยมือโดยมีเพื่อนร่วมงานช่วยด้วยอีกแรงกว่าเธอจะรู้เรื่องส่วนควอนอูเมื่อใกล้จะถึงที่พักก็เพิ่งรู้ว่าลิมหายจึงไปปรึกษาคนขับรถซึ่งคนขับรถก็เสนอให้วนรถกลับไปรับเพราะอากาศตอนนี้หนาวมากซึ่งทีแรกเขาก็เห็นด้วยแต่พอนึกถึงท่านประธานก็กลัวโดนไล่ออกขึ้นมา ดังนั้นเลยบอกให้คนขับพาลูกทัวร์ไปยังที่พัก เพื่อให้ทุกคนได้เช็คอินกันก่อน แล้วเดี๋ยวเรื่องลิมเขาจะจัดการเอง โดยไม่ลืมย้ำกับคนขับ อย่าให้ท่านประธานรู้เรื่องนี้เด็ดขาดขณะควอนอูกำลังพาลูกทัวร์ทุกคนมาเช็คอินยังโรงแรมแห่งใหม่ ก็เป็นเวลาเดียวกับที่จองซูขับรถพาลิมมาถึงโรงแรมเก่าพอดี จึงได้รู้โรงแรมปิด renovate อยู่ทำให้เธออึ้งเพราะไม่รู้จะทำยังไงต่อ แล้วภาพก็ตัดมาที่จองซูพาลิมมาทานอาหารยังร้านประจำลิมเลยได้ดูซีรีส์ที่กำลังติดตามอยู่เพราะถึงเวลาฉายพอดี ส่วนจองซูขอไหว้วานเจ้าของร้านที่เป็นผู้หญิง ช่วยเรื่องให้ลิมได้พักที่นี่สักคืน แต่หล่อนก็ไม่สะดวกจึงปฏิเสธ เพราะแม้ลิมจะดูซีรีส์รู้เรื่อง แต่การสื่อสารขั้นพื้นฐานนั้นแทบทำไม่ได้เลยด้านควอนอูเมื่อมาถึงอพาร์ตเมนต์ก็สอบถามถึงลิมกับรปภ.แต่เหล่ารปภ.ก็ไม่รู้จักเพราะเป็นกะใหม่ และไหนๆเขาก็กลับมาอพาร์ตเมนต์ทั้งทีเลยขึ้นไปหาภรรยาที่ห้อง ซึ่งภรรยากับลูกก็อยู่พอดี แม้ภรรยาจะยังโกรธและแม่ยายจะห้ามให้เขาเข้าห้อง แต่พอโดนเขาตื้อสุดท้ายภรรยาก็ใจอ่อนจนได้ เมื่อควอนอูได้เข้ามาในห้องและได้เล่นกับลูกเขาก็มีความสุขมาก ต่างจากภรรยาเพราะดูเหมือนจะยังโกรธอยู่ยิ่งรู้เขาทำลูกทัวร์หายก็กังวลแทน เขาจึงบอกให้เธอไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจัดการเอง เธอเลยถอนหายใจออกมาเราเลยได้รู้ ควอนอูทำตัวเหลวไหล ติดหนี้ก้อนโต เธอกับลูกจึงต้องมาอาศัยอยู่กับแม่ยายไปก่อน เพราะกลัวเธอกับลูกจะเป็นอันตรายจากพวกทวงหนี้ เขาเลยบอกตัวเองปรับปรุงตัวแล้ว พร้อมสัญญาไม่เกิน2 เดือน เขาจะหาเงินไปทยอยใช้หนี้ แล้วครอบครัวจะกลับมาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขอีกครั้ง ด้านจองซูสุดท้ายก็พาลิมมาพักที่ห้องของตัวเอง ซึ่งเธอก็ยังไม่ค่อยไว้ใจเขา แต่ด้วยที่ไม่มีทางเลือกจึงต้องยอมตามมา แล้วระหว่างที่เขาป้อนอาหารให้สุนัขของตัวเองที่อายุมาก ทั้งคู่ก็พยายามคุยกัน แต่เธอก็รู้ภาษาเกาหลีแค่บางคำ เช่น สวัสดี ขอบคุณ ฉันรักเธอ และอย่าไป ดังนั้นจึงคุยกันลำบากนิดหน่อย แต่อย่างน้อยเขาก็พอเข้าใจว่าลูกชายของเธออยู่อเมริกาส่วนเธอก็ได้รู้ลูกๆของเขาอยู่ชิคาโกกับปูซาน และเขามีงานอดิเรกคือแกะสลักไม้ ซึ่งมันก็สวยเอามากๆ ดังนั้นพอนึกถึงตัวเองที่ทำอะไรแทบไม่เป็นเลย จึงบ่นและยิ้มออกมา ซึ่งเขาก็ยิ้มตาม เพราะแปลคำบ่นไม่ออกสักคำ หลังทั้งคู่ล้างหน้าล้างตา จองซูก็บอกให้ลิมไปนอนในห้องนอน เพราะมีฮีเตอร์ ส่วนตัวเองจะนอนข้างนอก ซึ่งเธอก็ขอบคุณเขาแต่พอเห็นอากาศค่อนข้างหนาวและลมพัดแรงเลยออกมานอนที่โซฟาเพื่อแบ่งปันฮีเตอร์กันใช้ รุ่งเช้าเมื่อจองซูตื่นแล้วเห็นลิมแบ่งปันฮีเตอร์ก็รู้สึกดี แต่ก็พบว่าเจ้าสุนัขที่นอนข้างๆหายไป ซึ่งพอหาเจอก็พบว่ามันเสียแล้วนั่นจึงทำให้เขารู้สึกเสียใจมากครับ หลังทั้งคู่ทานข้าวเพื่อนร่วมงานก็โทรมาแจ้งจองซูว่าเมื่อวานควอนวูหรือไกด์หนุ่มมาหาลิมที่อพาร์ตเมนต์เขาเลยบอกเรื่องนี้กับเธอซึ่งพอคุยกันเข้าใจเขาก็จะพาเธอไปที่อพาร์ตเมนต์โดยที่เธอไม่ลืมบอกให้เขานำร่างของเจ้าสุนัขไปด้วย ส่วนควอนอูที่นอนค้างกับภรรยาขณะกำลังเดินออกจากอพาร์ตเมนต์รปภ.ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของจองซูก็เข้ามาทักแล้วพอรู้ว่าเขาเป็นไกด์หนุ่มที่ทิ้งลิมไว้ก็บอกให้รอเพราะจองซูกำลังพาเธอมาที่นี่แต่ขณะควอนอูกำลังโล่งใจอยู่นั้นเจ้านี้ก็ขับรถตู้โผล่มาพอดีจึงพุ่งเข้ามาทำร้ายเขาแล้วก็ลากเขาขึ้นรถตู้ไประหว่างจองซูขับรถพาลิมไปที่อพาร์ตเมนต์เมื่อเธอเห็นรถ food truck ก็ชวนเขากินต๊อกบกกีเพราะอยากกินสักครั้งตามซีรีส์ซึ่งก็พบมันอร่อยมากจากนั้นก็ไปแวะเติมน้ำมันทว่าจังหวะที่จองซูไปเข้าห้องน้ำลิมก็เห็นควอนอูเปิดประตูลงมาจากรถตู้คันหน้าเพื่อขอไปเข้าห้องน้ำเช่นกันลิมเห็นอย่างนั้นแล้วจองซูไม่กลับมาสักทีแถมรถตู้คันนั้นยังขับออกไปอีกสุดท้ายก็ตัดสินใจขับรถของจองซูตามไปแต่ด้วยที่เป็นรถพวงมาลัยซ้ายเธอจึงขับไปชนถังขยะดีที่จองซูกลับมาพอดีเธอเลยอธิบายว่าจะขับรถตามรถตู้โดยจะเป็นคนขับเองแม้เขาจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไรนักแต่ก็ไปยอมนั่งข้างๆคนขับครับขณะลิมขับรถก็พยายามอธิบายให้จองซูฟังว่าเธอเจอไกด์หนุ่มหรือควอนอูบนรถตู้แต่เขาก็ไม่เข้าใจเลยสักคำทว่าอย่างน้อยก็เปิดหน้าต่างตามที่เธอบอกแล้วจังหวะที่เธอขับรถตีคู่รถตู้คันนั้นได้ควอนอูก็หันมาเห็นพอดีดังนั้นพอได้จังหวะที่รถตู้เบรกเขาก็เล่นงานพวกมันจากนั้นก็กระโดดลงจากรถจองซูเห็นอย่างนั้นก็บอกลิมที่ขับรถเลยให้ถอยรถกลับไปสุดท้ายลิมกับจองซูเลยรับควอนอูขึ้นรถมาได้อย่างปลอดภัยครับเมื่อทั้งหมดแวะพักลิมก็ได้รู้เมื่อคืนควอนอูขอร้องให้คนขับรถขับไปแวะพักใกล้ๆอพาร์ตเมนต์ของภรรยาเพื่อเขาจะได้นำของขวัญไปให้ลูกส่วนที่โดนไล่ล่าก็เพราะไปติดหนี้พวกนั้น9ล้านวอนส่วนจองซูพอรู้ควอนอูจะพาลิมไปเที่ยวจังหวัดคังวอนก็อาสาขับไปส่งเธอเลยอยากให้จองซูไปเที่ยวด้วยกันควอนอูได้ยินอย่างนั้นก็แซวจองซูยกใหญ่ซึ่งจองซูก็ยังไม่ให้คำตอบรู้แต่เพียงเขาจะเป็นคนขับรถเองเพราะกลัวรถสุดที่รักเป็นรอยระหว่างทางควอนอูก็ขอบคุณจองซูที่ช่วยลิมไว้เขาเลยไม่เดือดร้อนแต่ก็เกรงใจเพราะกลัวทำให้จองซูลำบากพร้อมสงสัยช่วยเธอทำไมทั้งที่ไม่ได้รู้จักกันจองซูเลยอธิบายโชคชะตานำคนเรามาพบกันอีกอย่างเขาจะทำเป็นไม่เห็นได้ยังไงกันทั้งที่มีคนเดือดร้อนอยู่ตรงหน้ารวมถึงเราควรจะเห็นอกเห็นใจคนอื่นควอนอูเลยยิ้มออกมาและพร้อมจะจำคำสอนนี้ไว้ครับหลังจองซูขับรถมาได้พักใหญ่เขาก็ขอแวะพักเพื่อฟังสุนัขตัวโปรดส่วนลิมที่รออยู่บนรถกับควอนอูก็ถามเขาลูกสาวอายุเท่าไหร่ ซึ่งพอรู้ว่า6 ขวบก่อนแนะนำควรให้เวลากับลูกสาวเยอะๆพร้อมบอกตัวเองก็มีลูกชายอายุไล่เลี่ยกับเขาเพียงแต่เป็นคนเงียบๆจากนั้นก็เล่าเหตุการณ์ในอดีตให้ฟังที่ตัวเองเคยทำงานเป็นแคชเชียร์แต่พอรู้ว่าท้องก็ลาออกมาเลี้ยงลูกชายทว่าไม่นานนักสามีก็ป่วยตามมาด้วยแม่ของเธอเธอจึงต้องเลี้ยงดูทั้งหมดจนสามีและแม่จากไป จองซูจึงสงสัยเธอเคยรู้สึกเสียดายเวลาทั้งหมดนั้นไหมซึ่งเธอก็ตอบทันทีว่าไม่พร้อมหันไปสอนเขาเขายังเด็กยังมีเวลาแก้ไขอีกเยอะรวมถึงลองหางานใหม่ดูด้านควอนอูเขาบอกกับลิมบางครั้งเขาก็อยากจะหายตัวไปเพราะปัญหาทุกอย่างมันหนักหนาเอาซะเหลือเกินเธอจึงรีบบอกอย่าคิดหนีเด็ดขาดเพราะลูกสาวของเขาจะจำภาพพ่อตัวเองแบบนั้นเขาที่เครียดเลยออกไปสูดอากาศด้านนอกรถส่วนลินเมื่อได้ยินวิทยุเปิดเพลงโปรดและหิมะตกลงมาพอดีก็ลงไปเล่นหิมะและเต้นตามเพลงอย่างสนุกสนานทำให้จองซูที่กำลังเศร้าเห็นเธอเต้นยิ้มออกมาได้เช่นเดียวกับควอนอูที่กำลังเครียดก็ยิ้มออกมาเช่นกันเมื่อทั้งหมดมาถึงที่พักท่านประธานก็มาขอโทษลิมด้วยตัวเองและลงโทษควอนอูด้วยการไล่ออกดังนั้นจองซูเลยจะไม่ได้เข้าร่วมทริปนี้แค่ได้รับประทานอาหารร่วมกันมื้อนี้มื้อเดียวเท่านั้นนั่นจึงทำให้ลิมรู้สึกแย่มากเพราะรบกวนจองซูเอาไว้เสียเยอะหลังทั้งหมดทานอาหารเสร็จจองซูก็กลับมาที่รถแต่ขณะจะขับกลับลิมก็มาหาเขาซึ่งเขาก็บอกจะไปแล้วส่วนที่เธอมาก็เพื่อบอกขอบคุณอีกใจก็คือเป็นห่วงเพราะเห็นเขาสูญเสียสุนัขสุดที่รักไปแต่พอเห็นเขาโอเคก็รู้สึกสบายใจขึ้นส่วนเขาก็ขอให้เธอมีความสุขเมื่อกลับบ้านไปแล้วเธอเลยยิ้มออกมาเพราะไม่เข้าใจที่เขาพูดแต่ทั้งคู่ก็พอจะเดาความรู้สึกที่มีให้กันและกันได้ รุ่งขึ้นลิมก็ได้ไปเล่นสกีกับถ่ายรูปตามสถานที่ถ่ายทำซีรีส์เรื่องโปรดแต่ขณะถ่ายรูปให้กับคู่แม่ลูกอยู่นั้นลูกชายก็โทรมาด้วยโทรศัพท์ของไกด์สาวซึ่งลูกที่รู้เรื่องทั้งหมดก็โกรธแต่พอเห็นแม่ยังสบายดีก็คอยโล่งใจพร้อมบอกเดี๋ยวกลับมาบ้านเมื่อไรจะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้ส่วนเธอก็ปลอบลูกเรื่องไม่ได้งานทว่าพอเห็นหน้าลูกเครียดก็ถามเป็นอะไรหรือเปล่าเขาเลยสารภาพเพื่อนที่ทำงานเพิ่งย้ายมาทำงานที่นี่และทั้งคู่คบกันมากว่า3 ปี ซึ่งเธอก็รู้อยู่แล้วเพราะก่อนเขาจะไปอเมริกาก็เห็นขับรถมารับมาส่งทว่าที่ลูกเครียดไม่ใช่เรื่องนี้แต่เป็นเรื่องที่เขายื่นขอวีซ่าเพื่อจะได้มาอยู่กับเพื่อนที่อเมริกานั่นจึงทำให้เธออึ้งไปและบอกค่อยไปคุยกันที่บ้าน ซึ่งพอวางสายเธอก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจเพราะไม่อยากอยู่คนเดียวนั่นเองขณะลิมนั่งรถบัสไปแหล่งช้อปปิ้งซีรีส์ก็ฉายพอดีซึ่งก็เป็นตอนที่พระเอกตามหาบ้านที่อยู่ในภาพเจอแต่ก็ไม่มีใครอยู่ทันใดนั้นก็มีผู้หญิงวัยกลางคนมาทักลิมที่คิดถึงลูกเลยสมมติว่าตัวเองเป็นผู้หญิงวัยกลางคนคนนั้นที่ถามพระเอกแล้วทันทีที่พระเอกหันมาเห็นเธอก็น้ำตาคลอและเรียกเธอว่าแม่ นั่นจึงทำให้เธอตกใจพร้อมร้องไห้ออกมาก่อนจะเข้าไปโผกอดกันรวมถึงบอกไม่เป็นไรตอนนี้เขาถึงบ้านแล้วนะและแม่จะไม่มีวันปล่อยลูกไปอีกเมื่อรถบัสจอดให้ทุกคนช้อปปิ้งลิมก็ได้เจอเสื้อโค้ทที่พระเอกใส่ดังนั้นจึงได้ซื้อมาสวมใส่อย่างที่เคยวาดฝันไว้สักทีจากนั้นก็จัดเก็บข้าวของเพื่อเดินทางกลับและไปสนามบินหลังลิมลาคู่แม่ลูกชาวจีนไก่สาวก็เดินมาบอกอีก1 ชั่วโมงเธอถึงจะเช็คอินได้ซึ่งเธอก็รู้ขั้นตอนทั้งหมดดีจึงบอกไกด์สาวกลับไปก่อนได้เลยแต่ขณะเดินไปเช็คอินนั้นควอนอูกับลูกสาวก็เข้ามาทักเธอซึ่งตอนนี้เขากับภรรยาก็คืนดีกันแล้วเธอรู้อย่างนั้นเลยดีใจไปกับเขาส่วนเขาก็ไม่ลืมมอบขนมให้เธอเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับคำสอนซึ่งเธอก็ไม่ลืมอวยพรขอให้เขาเป็นพ่อที่ดี แล้วภาพก็ตัดมาที่สิงคโปร์ขณะลิมกำลังรื้อเอกสารเพื่อถ่ายส่งให้ลูกชายก็มีพัสดุมาส่งลูกรู้เลยบ่นเพราะกลัวโดนหลอกซื้อสินค้าเธอเลยบอกไม่ได้ซื้อแต่เป็นจองซูส่งตุ๊กตาสุนัขแกะสลักมาให้ตั้งหากจากนั้นลูกก็บ่นไปเรื่อยว่าแม้จะได้งานแล้วแต่เงินเดือนค่อนข้างน้อยเลยจะไปเรียนขับรถแล้วซื้อรถมาขับเพื่อจะได้ประหยัดส่วนเราก็ได้เห็นจองซูส่งตุ๊กตาแกะสลักมาให้เธอไปจำนวนมากและแม้เวลาจะผ่านมานานมากแล้วแต่ทั้งคู่ก็ยังคงความสัมพันธ์เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ก่อนจบลิมตัดสินใจกลับมาทำงานอีกครั้งโดยมาเป็นผู้ฝึกสอนขับรถซึ่งขณะขับรถกลับวิทยุก็เปิดเพลง Woman Generation หรือเพลงโปรดของเธอพอดีเธอจึงเร่งเสียงแล้วก็ร้องตามอย่างมีความสุขแม้จะต้องอาศัยอยู่บ้านคนเดียวโดยที่ลูกชายไม่ได้อยู่ด้วยก็ตามสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของหญิงสาววัยกลางคนที่ต้องไปเที่ยวเกาหลีใต้คนเดียวเพราะลูกชายติดงานจนต้องไปเจอเหตุการณ์ลงกับกรุ๊ปทัวร์ทำให้เธอตกใจเพราะแทบไม่รู้ภาษาเกาหลีเลยแต่ก็โชคดีที่ได้รปภ.ใจดีช่วยไว้จึงกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยรวมถึงได้เที่ยวตามที่ตั้งใจไว้ด้วยทว่าก็ต้องพบข่าวร้ายเมื่อลูกชายอยากไปทำงานห่างบ้านตามแฟนหนุ่มแต่แทนที่เธอจะอยู่บ้านคนเดียวอย่างโศกเศร้ากลับเข้าใจสัจธรรมชีวิตดีว่าควรดำเนินชีวิตอย่างมีความสุขจึงปรับตัวโดยการกลับไปทำงานจะได้ไม่มีเวลาไปคิดฟุ้งซ่านแต่ถ้าเครียดขึ้นมาจริงๆก็แค่เปิดเพลงโปรดฟังก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Ajoomma หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.9 คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ